พี่น้องครับ ตอนนี้เขาเจอ
คือเจอดารา
คุณแล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
Are you say gate one? Are you ready? Company gate one?
อ่า
อ๋อ
บอสโจกำลังมา
อ๋อโอ้ยโอ้ยจัก
บอสโจกำลังมาเนาะ บอสโจกำลังมาอุ้งอิงอุ้งอิงกำลังมา
เพชรบ้านแพง
อุ้งอิง
อ๋อ We come on a tour from USA.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ มารับบอสกับ
อ๋อกำลังลงมา
4:30ไหมครับต้องออกตรงไหนครับ
ออกฝั่งเดี๋ยวประมาณ4:30มา
อยู่ไซกับ
I heard you say gate one, so
ครับ
เข้ามาเลยครับเจบีอ้าวพี่กายสวัสดีครับ FC ครับ
เรายังของใจเรายังของใจบอสโจอยู่
ไปนี่ก็643นะ
พนักงานคนจะเป็น FC เลยครับ
เรายังของใจบอสโจอยู่
พี่เอ็มอีกคนนึง
ใช่ครับ
พี่อีป่ะ
463ครับใช่ตรงนี้
รถต่ำเด้อกูคือแนวอื่นต่ำได้
เอียงจ้ะ
นี่อัปเดตครับ ตอนนี้กำลังเข้าเวียดนามครับ
นี่
เดี๋ยวจะออกฝั่งนู้นเวลาออก
ไปแต่เราไปนั่งรออยู่
เดี๋ยว เดี๋ยว4:30เดี๋ยวผมก็มา เดี๋ยวขึ้นมา
เดือนพี่เนี่ยพี่สองนะเดือนแฟนพี่สองนะเดี๋ยวแล้วนะ
จะกินกาแฟยัง
กินละ165 บาทแพงชิบหายเลย
แพงครับตรงนี้แพง
SNP ทั้งเทิงแต่ว่าอร่อยมาก
ครับแพง
ไปแต่
แพงหมดเลย
เขาไปหายางช้อปปิ้ง
ไปทั้งเทิงก่อน ไปเรียกแฟนพี่สองหน่อย นี่นี่เล่าเนี่ยเสื้อขาวๆนู่น
เดี๋ยว4:30อ่ะเดี๋ยวผมจะขึ้นมา
ซ้ายมือข้างเสา
ซ้ายมือข้างเสาหาแดกดาก
เสื้อสาวน้อย เสื้อสาวน้อย
เป็นไงบอกกันได้มาหอดจังโมงนี่เมื่อกี้พากันไปตามหาบอสโจ
เมื่อกี้โจน้ำสาวญี่ปุ่น
ไม่แน่ใจว่าเขาจอดตรงไหนครับวันนั้นวันมาผมไม่ได้มาด้วยไง มารับวันกลับ
เข้า
ผมขอถ่าย
ออก
ได้ครับ
ออกประตูไหนเกาะ
ผมแต่ด้วยแล้ว
ลูกสาวออกประตูไหนครับ
ประตูนี้ครับ เดี๋ยว4:30เดี๋ยวผมมา
อ๋อครับ
เดี๋ยวผมก็จะให้น้องไปรับข้างในอีกที
4:30ใช่ไหมคะ
4:30จะออกมาจะลวกเอ้ยจะลงมา จะลงประมาณเกือบ
คือเรารอได้แค่ตรงนี้เข้าไปไม่ได้
เดี๋ยวอยู่ตรงนู้นก็ได้ เดี๋ยวผมจะเข้าไปข้างในให้เดี๋ยวผมจะมาอีกทีนึงเวลานั้น
สวัสดีครับ
ถ่ายรูปให้ผมหน่อยเดี๋ยวถ่ายรูปให้ผมหน่อยครับ นี่ครับพี่แอบีบีด้วยครับแอบีครับ
พี่กานต์ชัยนะคะ
ครับ
ภาพเป็นที่ระลึกแฟนคลับเต็มสนามบิน
ได้ปะเนาะ
ได้เปล่าครับโอ้ย
ได้ไหมคะ
ครับ
เดี๋ยวอ้ามวางถ่ายรูปให้หน่อยได้ไหม
ได้ครับโอเคโอเคนะได้แล้วใช่ปะ
อันไหน
เอาโอเคครับเดี๋ยวจะหน่อยที่อัปเดตสถานการณ์พี่น้องเบื้องเรื่อย
แมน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 พวกเข้ากับบาน
ๆสามารถนำไปโชว์ทำการแสดงอยู่ตลาด
นั่งได้ก่อนเดี๋ยวนานเดี๋ยวชั่วโมงครึ่งอ่ะ
ครับฝากพี่น้องไปให้กำลังใจกันในไลน์นะครับแล้วก็เปิดฤดูกาลสาวน้อยเพชรบ้านแพง 21 นี้ อยากบอกให้พี่น้องฟังคักไหลเรื่องฉากเรื่อง
อย่าเบาถอ
เนาะ
มันขนลุก
เนาะป้า
165 บาทคุณแม่
ไม่เคยมี ผมบอกเลยไม่เคยมีในวงการหมอลำ
ไม่มี
นะครับ
แล้วก็ไม่มีใครทำด้วย
ไม่มีใครทำแบบนี้เลย เขาคุ้มเลยครับ 149 บาท
ใช่
ครับที่เดิมกันใครเดิม
แล้วก็ ศิลปินรับเชิญ ปุญญบัตร
ยอดฟินแลนด์โตเกียวมิวสิกนะครับ
เต่าปลาทู
ครับ
แน่นอน
มันแน่นอน
เอาคลิปนี้ฝากไว้
เอา
ต่อบอต่อบอ
ต่ออยู่
ใส่ล่ะ
ไป
ช่วงนั้นไปใส่ล่ะ เอา
เบียร์เพราะท่านกินเขา
เพราะท่านเหลวอยู่เราบ่ฮู้เรื่องดอก
แล้วถามเขาเนาะที่แรกไหม
เออ
อืม
พี่น้องเขาอยากเอา
แท็กแท็กแท็กทีไฟ
โอ้ปากมึงเอ้ยมามา
มีแฮงมีแฮงเราได้พ่อ
ร้านอาหารอยู่ชั้นใต้ดินนั่นปะ
จัก
สัตว์ดินจะมุดลงไปจังไหน
คลิปนี้ตอนนี้ FC เริ่มกลับมาจากญี่ปุ่นแล้ว
มาแล้ว
เบิ่งจากยอดวิว FC มาจากญี่ปุ่นพร้อมกันกับพ่อโจงหญิง
สร้างมาอยู่ญี่ปุ่นเนาะ
แต่ว่า FC มาฮอดก่อน
บอสโจ เอาโอ้บอแมน
นี่แล้ว
อุ้งอิง
มีเอเจนซี่กับพี่มีทำไมทำอย่างนี้กับพี่
งามเนาะก็เดี๋ยว
หัวหอกไว้เนี่ย
<laughs>
ก็ได้ดอกรอบหนาเขาต้องไปน้ำเพื่อน
ยุโรป
จนมีฟันจนมีฟันเมื่อเช้าเนี่ย
เป็น
เบิ่งคลิปหลาย
พอกระฟันว่าอุ้งอิงมาหาเมื่อคืน
อุ้งอิงมาเอิ้นแม่แม่ว่าซั่น
เอาอุ้งอิงมาหาข่อยคือกันเมื่อคืนนี่
เจ้าว่า
ได้อันนั้นมาฝากไหมนกเหยี่ยวตัวบักใหญ่หนูมาฝากได้นกเหยี่ยวเป็นเลขศูนย์เก่าอีกไหม
นั่น
นั่น
นั่นว่ะ
นั่น นั่น
เอส
พี่หลีฝันสองคืนแล้วนะอุ้งอิง
มีฟันว่าอุ้งอิงมาปลุกแม่แม่แม่ว่าซั่นมาเอิ้นย่านบ่มาฮับเหรอวะ
เรื่องนางมาจริงๆโอ้โหคนลุกเฮ้ยหัวดังแมวแถบบักผากเว้ย
คนลุกคนลุกเลยผมอ่ะ
ชั้นใต้ดินก็ต้องลง
เลขเล่ามันนี่เลขเล่าหรอไหม
บ่ซื้อแม่มดอกซื้อบ่ออกเทื่อ
ไม่บอกแค่ตรงๆนะผมบ่มักอัพเลขไหม
ชั้นใต้ดินเหรอ เอามันขึ้นหรือลงนี่ โอ้ยนี่ไงแม่ชอฉาชาถวาย
นี่ชั้นนี้ชั้นห้องนี่ก็เป็นราคาปกติเราจะไปซื้อชั้นไหน ทั้งเทิงดิเรียบร้อยดี อันนี้ก็คือปกติไงราคา
อ๋อ นี่เหรอ ปวดขี้
คือพวกนี้หมดเลย
ไม่มีที่นั่งเลยนะเนี่ย
ทำไมมันเต็มไปหมด
พี่น้องครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ ลูกสาวก็จะมาแล้ว มาเจอกันกับลูกสาว
ตื่นเต้นคักด้วย
ผู้ใดเด่น
ฮะ
จะมาตื่นเต้นอีหยัง
เอาตื่นเต้นตัวเนาะเบิ่งแต่
นั่งเลยครับ เสยนนท์นั่งเลยนะครับ
หาได้ล่ะ
นั่งเลยนั่ง
นี่อีกเครื่อง
นั่งเลยขอบ่นั่งหรอกขอ
เดี๋ยวเรา
นั่งเด่น
ไปซื้อคูปองไป
เจอกันคลิปหน้าครับ